สวัสดีครับผมสู่รายการ On the ที วี นะครับผมซึ่งรายการนี้นะครับผมก็จะมาเล่น Cat Mario สี่ นั่นเองนะครับผมแม่ตบมือ แม่เพิ่งโหลดเสร็จเลยนะครับ โอเคตอนนี้ผมก็จะมาเล่นมาเป็นภาคแรกเอ้ยที่ผมภาคแรกที่ผมเล่นนะครับแต่ตอนนี้ภาคสี่แล้วนะครับผมยังไม่เล่นภาคสามภาคสองอะไรอย่างนี้ปล่อยแม่งมันนะครับโอเคครับพูดอีกแล้วนะครับ โอเคเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับไป ไม่มีอะไรมากนะครับ เหมือนเดิมเป๊ะๆซ้ายขวา เลียนแบบมาจากมาริโอนะครับมา รู้สึกว่ามัน hardcore เก่าเนาะ เออไม่เป็นไรอ่ะ ที่จริงผมคิดแล้วต้นไม้มันมีนะครับผมก็ต้องทำการหลบนะครับ ไอ้สัตว์ ภูเขายังมีเลยเนี่ยไอ้แม่เย็ดเอ้ยอ่าเก็บเหรียญเก็บเหรียญ เฮ้ย เหยียบมากเลยเหมือนไส้ คือ มันยากจังครับ นี่ ขึ้นไปเอ้ย เฮ้ยตรงนี้มีบล็อกอยู่ปล่อยแม่งมันเฮ้ยเหยียบหัวแม่งเหมือนไส้ เว้ย เหี้ยอะไรมันลงมา ตัวอะไรขาวๆมันลงมาครับ กระโดดแม่งเอ้ยตรงนี้เอ้ย ปวดหัวเนี่ยไอ้เหี้ย เกมคลายสมองหรือเกมทำลายสมองเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ไม่ได้แดกครับไม่ได้แดกจริงๆ ผมผิดไปแล้วครับผมขอโทษครับ เฮ้ยโอ้โหลืมปึ๊บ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 โอ้ยตรงนี้มันมีหนามหนามเนาะหนาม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 นี่ไม่ได้แดกครับจริงๆเกือบตาย เดี๋ยวขึ้นข้างบน อือหือ คือมันผ่านยังไงวะ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันสั้นเฮ้ย โอ้โหรอด แม่เย็ด คือมันผ่านไงครับ ผมผ่านไม่ได้ เฮ้ยเออหือ เหยียบหัวมากเลยสัตว์เอ้ยนี่มันไส้ มันมีกักสามกักนะสามก๊อกเออหือ เว้ย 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 เว้ยเฮ้ย เอ้ยเย้ เย้ เฮ้ยโอ้โห เย็ดไม่ได้แดกครับมาต้องบอกเลยว่าไม่ได้แดก อือหืออือหืออือหือ เหยียบหน้าแม่งเลยสัตว์หมันไส้เฮ้ยกูลืม เงียบปากไปไอ้สัตว์เมฆมันมีตาด้วยไอ้สัตว์ เฮ้ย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  จริงๆผมก็รู้ว่ามันเดินมานะครับแต่ผมแค่หลอกๆมันเฉยๆอ่อนให้มันเฉยๆนะครับ <laughs> ไม่ได้แดก เดี๋ยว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  เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่ก๊อกสามีโอ้โหมันไม่มาตัวเดียวนี่ มันลงมาเยอะชิบหายเลยเหี้ย <laughs> มันลงมาเยอะจังเนี่ย เฮ้ย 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 อ่า ไม่มันลงมาเยอะจังวะมึงมันมันมันต้องผ่านไง ฮะมันต้องผ่านไงจริงๆ ต้องผ่านไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันทำไงครับ กระโดดไปไหม ลองดูไหม เอ้ยเอ้ย เย็ด วู้ ถามว่าผมรู้ได้ไงนะครับก็มีคนหนึ่งเพื่อนผมบอกนั่นเองนะครับ <laughs> บอกว่าไปเล่น Cat Mario สิก็เลยโหลดมาอย่างเงี้ยเลยรู้นะครับ ก็เลยบอกอ๋อทำไมรู้ดีจังอะไรอย่างงี้มีคนถามมันรู้มีคนมีคนบอกว่ารู้ ต้องมีคนทักมั่งอะรู้แหม นี่ธง checkpoint ใช่ไหม อย่าเลย เมฆมึงทำหายไปได้ไงวะไอ้สัตว์เอ้ย เอ้า คืออะไรกันวะ ลงไปข้างล่างแม่งเลยมันไส้ คือมันต้องผ่านยังไง เหยียบเนี่ย อ่าบอกเลยว่าไม่ได้แดกนะครับไม่ได้แดก กูจะจำไว้เลยว่าไอ้บล็อกเฮียเนี่ยมันมีหนามไม่เฮีย มึงไม่ต้องแดกไม่ได้แดก เตาเตานี่เหยียบหัวแม่งเลยเดี๋ยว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  อะไรวะกูมองเมฆอยู่เมื่อกี้ เมฆตัวนี้กูก็เสียวแล้วนะ ไอ้เหี้ยเมฆต่ำนี่มันมันแปลกๆกันนะ เอ้ยนั่นไงกูว่าแล้วไง กูว่าแล้วไงไอ้สัส แม่รู้สึกว่าเพลงมัน เหยียบหัวแม่งเลยเต่าเหี้ยเอ้ามึงกลับมานี่ดิมึงกลับมานี่ดิ มึงเดินกลับมา มึงเดินกลับมามึงเดินกลับมาอ่า เย็ดเจ็ด เอ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหเหยียบหัวแม่งเลย ตะกะไว้สัตว์พอพอ เฮ้ย เฮ้ย เหยียบหัวแม่งเลยเต่าเหี้ย เอ้ยเอ้ยฮีไม่ได้แดกครับไม่ได้แดกไม่ได้แดกเอ้าไอ้เหี้ยผ่านได้ไงเอ้าเหี้ย ไอ้ผ่านได้ไงอ่ะไอ้เหี้ย ไอ้เกือบผ่านได้ไงจริงๆนะอันนี้จริงๆเลยอันนี้ผมสาระผมเดินเล่นอยู่นะผมไม่รู้จริงๆเลยนะ มันผ่านได้ไงอ่ะ <laughs> คือมันผ่านได้ไงครับผมงงผม ผมผ่านได้ไงครับจริงๆ อ้าวกูอารมณ์เสียไอ้เหี้ยนี่ละด่านสองฮะใช่ด่านสองปะ เหยียบหูอื้อหือกูลืม เมฆเหี้ยไอสัตว์ไม่ได้แดกกูหรอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันผ่าน จริงๆผมก็รู้นะครับบล็อกนั้นมันใช้ไม่ได้นะ ดังนั้นผมก็เลยขึ้นบล็อกนี้ครับ บล็อกบนก็มีเหี้ยอะไรอยู่นะ บล็อกล่างมันก็ผ่านไม่ได้ดิ คือมันต้องผ่านไง ไอ้เหี้ยนี่ก็มีนายมันง่ำแล้วมันง่ำแล้วเป็นไงเดี๋ยวง่ำปะ ไม่ง่ำอะ ลงมาดิ ฮะ อ้าว อ้าว เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหไอสัตว์ ไอแม่เย็ด โอเคไอสัตว์กูชักจะไม่ไหวแล้วไอเหี้ยเมื่อกี้แม่งบั๊กนะมันหายไปเลยนะครับแม่ง คือมันต้องเข้าตรงนั้นแล้วมันก็บั๊กหายไปเลยอะ เข้าใหม่ไหม โอเคเข้าใหม่ก็ได้นั่นไงนั่นไงนั่นไงจะงับกูหรือเปล่า โอ้ย ตื้อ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 อ้าวมันสิ้นสุดตรงนี้เหรอ ฮะกูเข้ามาสองรอบแล้วไอ้สัตว์ คือมันสิ้นสุดตรงนี้ใช่ไหม ฮะ กูไม่เล่นแม่งเลยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้แม่เย็ดเว้ย